ปีกไก่ทอดยั่วๆค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรากินกับสลัดนะคะ นี่ดูสลัดของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามีปีกไก่ทอดสลัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ มันฝรั่งต้มค่ะ มันฝรั่งต้มนี่เมนูที่พ่อใหญ่ชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะมามาทานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พ่อใหญ่เราลงมือเลยนะคะ
This time.
ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว อาหารของพ่อใหญ่นะคะ วันนี้ โอ้โห สลัดครีมหรือว่ามายองเนส that one
Mayonnaise.
No, no.
We put on a lot.
Yeah.
That's a big salad. <laughs>
<laughs> พ่อใหญ่ฉันหิว หิวมากเลยนะ ใส่เข้าไปเยอะมากเลยนะคะพ่อใหญ่คะ Yummy yummy อือหือ วันนี้ทำให้พ่อใหญ่กับสาวน้อยยั่วๆเลยนะคะ ปีกไก่ทอดของเราจานใหญ่ๆ มาค่ะมา
Thingy.
วันนี้หนูไม่กิน potato เหรอคะ potato ไม่กินใช่ไหมคะ
I have one.
หนูจะกินแต่สลัดกับปีกไก่ใช่ไหมคะ ดูพ่อใหญ่เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ วันนี้ เราก็นั่งกันมุมเดิมค่ะ นั่งกันมุมหลังบ้านมุมเดิมนะคะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เป็นกำลังใจให้แม่สมศรีและน้องซันล่าด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดไลค์ให้แม่สมศรีด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
พ่อใหญ่ค่อย เต็มปากเลย เช็ดปากด้วยพี่ก็เดินสิ
Just show your lips.
ความสุขของพ่อใหญ่นะคะ ที่ได้กิน ที่ได้กินอาหารอร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เก็บพุงด้วย พ่อใหญ่เก็บพุงด้วยบ่หูได้ไหนว่าเฮาเว้าอีหยังมันฝรั่งเรานะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้เรากินสลัดกับมันฝรั่งต้มนะคะ ฝรั่งค่อยแซ่บมาก กินเปื้อนเต็มปากเลยนะคะ ไม่แคร์สื่อเลยใช่ไหมคะพ่อใหญ่ อร่อยใช่ไหมคะ อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ ฝีมือภรรยาก็ต้องอร่อยอยู่แล้วนะคะพ่อใหญ่ค่ะ